ฮะ
แนวลงลุก
นี่ก็ได้นี่ มันเดินกว้างอยู่
บ่เสียวเลยบ่ขึ้นไปหน้าที่
เออเดี๋ยวเบิ่งก่อน เอาละสวัสดีท่านผู้ชม แคปป้อมเนาะมื้อนี้เรา มาถ่ายอีกซากหนึ่ง เป็นซากของ แก้วเนาะแก้วตอนที่กำลังนอนละเมอฝันหา อดีตเก่าเนาะ <laughs> อดีตเก่า แต่ว่ามาเบิ่งสถานที่ซอก เถียงนาเนาะ ซอกหมู่แถวนี้ว่าอันเด้อคือ มีต้นมะม่วง ก็ได้อยู่เด้ แต่คันเป็นทุ่งนาต้องอันหลุม ข้อยเห็นอันหลุมหนึ่งที่กกข้างกกก็ไม้เยอะหั่นพู้นกกกะม่วงพู้น แต่ว่าไกลเด้
มาคาสิแรงนี่บอก
นี่แหละงามฮอดสวีน้อยว่ะ
อืม ไม่ได้อยู่ไม่ได้กินเลยอ่ะ ถามตลอด
<laughs> หลายวันแล้วนะเรา
ถ้าได้อยู่ได้กินน้ำเนี่ยได้ถาม
เดียว โซมมากเลย
โซมว่าเป็นอย่างนั้นโซมนะ เออนั่นแหละครับ
มีคนอยู่
นี่คนนี่อยู่หน้า
เออ
โอเคนี่งานเนาะ
นี่หนางาม
ได้อโดนบินน้ำ แล้วนี่ก็ได้เนี่ยเนาะ
เนี่ยมีอันนี้แค่หูอยู่
เอาบ่กลับไปโดนบ่
โอ้ป่า ป่าในความหลาย โอ้น้ำเย็นขนาด
มา
งูป่าเหรอ
งูป่า
โตเลยโตเลย โตเลยเลยเฮ้ย ฟ้า
เอานาเลย
เจ้าเป็นเจ้าเลยวัดเงือกเลย
อยู่ โอ้เข่าพอดีอันบาดแขนอ่ะสำนี้
หน้ายังหน้า
โอ้ หอมกกหอมกกเขา หอม หอมขี้ตม
ก็จงกับเขานี่ คือที่นี่ทั้งหมด
เขาออกห่วงละ นี่เขาม่าน นี่เขายังเอินจงเขาไม่เอินจงอันนี้เขาเอินเขาม่าน นี่ เขาม่านแล้ว เบิ่งเขา ข้างหน้า โอ้ ມີແຕ່ອັນພູ ຈະມີເຂື່ອນໄຟຟ້າຢູ່ເຕີດ ແຕ່ວ່າຍັງເພແລ້ວ ຍັງບໍ່ເຮັດແລ້ວ ໂອ້ຍ ກໍຈັກວ່າຈະອູບໄຕອູບວຽງຍັງຫຼົງຢູ່ນີ້
อันนี้เกียนมา
แก้ว เอายังมาวะ
เจ้าของเสียงอยู่เลยวะ
แก้วตกไปแต่แก้วเนาะ
โอ้
เก็บก้อนหิน
สูงกว่านี้จะตกเบก ตับแตกล็อก
ไปได้ตัวไหน
โอ้ มีหมอนข้างใน บรรยากาศได้นะหวัง
อืม <laughs> ไอ้พวกนี้
อะไรอ่ะ
มาเต้นมานำเนาะ
โอ้ ท้องฟ้ากำลังงาม เขียว เอ้ย เขียวฟ้า สีฟ้า
มาสินอนแต่วันนี้
ไปได้ตกลงมาเนี่ย
นอนเบิ่งลูก
โอ้ตก เอาออกแล้วเนี่ย
ซ้อมดูซ้อมตกดู
<laughs> จากสามหอบหนึ่งรู้เรื่อง
สู้เอาอัน <laughs> อันนี้อ่ะลินสดเลยไหนบ่แม่นคืออันหนังใหญ่เขาต้องมีเอาอันโซฟาไว้ยังเออ
ลุ้นเลย
มีหอตยาเฮือนนะ
แก้วตกแล้วก็หัว
เดี๋ยว
เฮ้ยมันทำไมมัน ไม่หาเลย
เอา โหตัวเอสมจริงเลยแกอะไรตัวเออะไรเจ็บแท้เลย
มันสูงเนาะ นี่เอาเสื้อผ้าห่มมาแล้ว
เทคเดียวให้เทคเดียวให้ผ่าน
ได้มีผ้าห่มอยู่หั่นมาห่อ เจ้าของสวนเขาบ่เอาแล้วสิไปเอาเน่า
ก้อนหินก็
สาบ
โอ้โห
สาบเอว
กลัวแมงสาบ หัวเลย มีหัวบ่
มีทางเข้าอยู่เทิงนะ โอ้เขาอัดคือเก่า
หัวด้วย
หัว
ห่วย
บ่ได้ใช้มาหลายปีแล้ว
โอ้โห
อ้าว
เขาอุ่น
ไม่ทันแล้ว
นี่เขาน่ะเขานี่
เจ้าของเขาบ่อยู่อะ หน้าเฮือนน้องเฮือนน่ะอันนั้นดิ หน้าไอ้ดำดิ โอ้สูงเด้อ โอ้ ตอนนี้เราก็มาเบิ่งบอนไทยเนาะ เป็น ฉากที่สองของมื้อนี้ อุ้ย ไปเบิ่งน้ำโอ้เออ น้ำออกจากถ้ำเลย น้องเคยสิบ่มีปลาล่ะเบิ่ง เขาออกเบิดแล้วนี่ มีคนอยู่ตะกี้เขามาเฮ็ดตูบอยู่ โอ้ยเอาแว่นตามา โอ้มันไม่ใช่อย่างที่กูคิด
เนี่ยเป็น
หายไปได้จริงๆ หายไปเลย
ขับลงทางอยู่อ่นนะอยู่เตอนะมันมีอันนั้น
ຕົ້ນໄມ້ເຍີະພຸ້ນບໍ່
ไม่ใช่
ມັນມີ ຝາບໍ່
อยู่เตอ มีฟ้าแล้วก็จะมีอัน
มีไฟป่ะเลย
ມີແຕ່ແຄມນັ້ນເນາະ ມີແຕ່ບໍ່ຮອດພຸ້ນ ຈາກແຄມໄປຝາໄກບໍ່ ໄກເດ້ເນາະ
ก็ไกลอ่ะลงเตอคือมันจะมีเขื่อนเขาน่ะ
ໄຟຕ້ອງໃຊ້ຫຼາຍບໍ່ ສອງດອກເລີຍບໍ່
ดอกอู้นอ
น้ำฟ้า ก็คือมันอะไร
ໂອ້ ໜ້າຝາ ກໍເລີຍ ນອນນອນนั่นวะ
เนี่ยโลหัว
อยู่กันเลยนำอัน
เออนี่ให้เราย่างไป
โอ้ย นำนาคืนนั่น โอ้ นำนาโวอังสิ นี่น้ำอันนั้นน่าสนเจอนั่นออกมาจากเลยน่ะ แหละ มันออกจากตีนฟ้ามาป่ะ นี่วันเขาเรียบนะเรียบมานั่นนี่
แมนแมนงามเลย
เอองามเรียบมา
เอาโดนบิน
เพราะว่าอันตรงเรียบตามน้ำไหลอะนะ
ทวนน้ำดิ <laughs> ย่างทวนน้ำเลย
โอ้เขาเห็ดอ่างนั่น
น้ำอันนี้สะอาดดีกว่าน้ำอันนั้น
น้ำออกจากตีนฟ้าเลย เขาเอิ้นตาน้ำ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แล้วมียายน้ำไหม
มีแต่ตาน้ำ โอ้ โอ้ อันนี้มัน โอ้ใสเด้ แต่ยามฝนก็ มันก็อยากขุ่น
เพราะว่า คืนนึงน่ารักกัน
นี่เด้ลงไปเบิ่งโอ้
เราไปรู้แล้ว
โอ้
คืนแรกนะมาพักนี่ ก่อกองไฟอ่ะอยู่ร่วมกัน แก้วหาปลา แก้วหาปลา
เอายังหา
เอาไปแก้วโว้ให้มันงมเหรอให้ไปแก้
นี่แม่นเราจะสอกวันไทยตอนแรกเนาะก่อนตอนค่ำถ่ายกลางซากลางคืนที่ เลขาตุกกับแก้ว มา ตั้งแคมป์ <laughs> เฮ้ยบ่แม่นดงป่าเนาะ ได้จะได้มาดังไฟแคมป์น้ำนั่น แต่ปัญหาของเราก็คือในการถ่ายธรรมชาติน่ะ มันจะมีเสียงน้ำเนาะอย่างหนึ่งเสียงน้ำที่รบกวน แต่ว่าความจริงมันต้องมีแต่ว่า เสียงน้ำมันเข้าในเวลาถ่ายทำมันจะ ยากลำบากในการตัดต่อเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้อง แก้ปัญหาพวกนี้ให้ได้ อันนี้มันคือปัญหา เนาะ เราต้องจากผู้ใดฟันไม้ตัวนี้ เราต้องเอาไม้นี่มา ไว้มันไหลแห้ง ຕັນໄວ້ ໂອເຄ ດຽວເຮົາໄປກຽມຄວາມພ້ອມເນາະ ຖ່າຍອີກສາກໜຶ່ງກ່ອນ ຖ່າຍສາກຂີ່ລົດໄຖນະ ແລ້ວກໍມາຖ່າຍສາກກາງຄືນ ກໍໃນການຖ່າຍກໍລຳບາກສົມຄວນ ເພາະວ່າໄຟເນາະ ເລື່ອງໄຟເລື່ອງແສງມັນບໍ່ຄ່ອຍພໍເນາະ ເຮົາມີອຸປະກອນຈຳກັດ ເອົາມາຫຼາຍກໍເອົາມາບໍ່ໄດ້ ລົດເຕັມ ເຮົາກໍຈະໄດ້ປະຍຸກໃຊ້ເອົາ ໃຊ້ທຳມະຊາດຊ່ວຍ. ດຽວພົບກັນຕອນກາງຄືນເນາະ.
ถ้วยหนึ่ง นอกจากจะเป็นนักแสดงและช่างแต่งหน้าแล้ว ก็ยังเป็นแม่ครัวให้กองอีก
เกรงใจช่วยสอยนี่เด้อ
<laughs> ซอย
บ่เบาซะ
<laughs> นี่
แต่งหน้ามาอีก
มาเบิ่งเนาะ
แต่งหน้ามาเข้าครัว มิกแต่งหน้ามาเข้าครัว
โอเค แต่งหน้ามาเข้าครัว โอ้โหทรงจ้าซะเหลือเกินแดดขายเครื่องอีกแล้ว ขายเครื่องอีกแล้ว
อยากหุ่นดี อยากดีท็อก อยากแบบว่าพวกที่เป็นนั้นตกของตกขาวสินะผู้หญิงเนาะ บอกเลยว่าจัดเปเต้เสือได้
โอเคว่าขาย พูดอีกอย่างนี้
แต่งตัวมาเข้าครัวมาดังไฟ
ว่าได้เขาสากนะแต่งตัวมาเข้าครัว อันนั้นก็เป็นอีก
โอ้ยคือ
อันนั้นก็เป็นอ้ายอีกคนนึงเนาะอ้ายโชเฟอร์เนาะ
ถ่ายเสือเราดูเราไปบุกป่ามา
เออ
แม่นไปนอนอยู่ป่ากินนี้
อ้ายผู้นี้เนาะพูดได้เป็นทุกอย่างให้เรา
ปลากัดมือ
ป่ามีแต่หัวนะ
บอกทุกคนที่
ให้กำลังใจ
เนี่ยทีมงานให้กำลังใจโอ้โอเคโอเคขายเครื่องแล้วฮะกลืนสดเอา
อ่าน
กลืนสด
เออกินช็อกโกแลตเหรอ กลืนช็อกโกแลต
กลืนสดกะลัด
กลืนสดกะแลต
กลืนสดกะแลต
เขาทายไอ้
โอ้ย
กลืนสดกันแล้ว
กลืนสดกะแลต
โมเมนต์กิน
มาใหม่ โอเค นึกเมื่อกี้นึกว่ากินเท่านั้นโอ้ตัวนี้เป็นซีนไอ้ตุกที่มาฮอตซำเหนือแล้ว
ไปให้บอลแลนกันรถคนปนี้ไหม
แล้วเฮากะฝนกระตก
เอาก้อนโฮม
เอาตัวนี้ไปเราเอาคอนโฮมไหมเขา
ใส่อันใหญ่แต่ตัวนี้ค่ะ
ไปจับ
ให้บักลาถืออยู่นี่ไหมติดกล่อง
บออันนี้บอได้ไส้อันนี้บอได้ไส้อันนี้เข้าโฮมเลย
เขาบ่ทัน
โอเคไปกันเนาะ
บอกเราออกมาเลยเด้อทีมโอเค
กูน้อยได้ใหญ่กว่าเจ้าผู้ใดไหน
คนแท้
ต้องใส่สลิง
ต้องใส่เอฟเฟกต์
เป็นไง
ອີກຮອບໜຶ່ງກູແຊມເວົ້າເລີຍ
นักแสดงสองคนเขา
พวกเราต้องได้ตุ๊กตาทองคำนั่นแหละ เทคเดียวผ่าน เทคเดียวผ่าน เทคเดียวผ่าน
ไม่ได้พูดอะไรสักคำ แสดงเก่งหลาย ตั้งแต่มื้อเช้ามาละ
ເຮົາບົດແຕ່ເຊົ້າ
อ่ะ สันเดี๋ยวเขาย้ายไปซีต่อไปเลยเนาะ
ບໍ່ໄດ້ຫຼັບບໍ່ໄດ້ນອນ ท่องแต่บทเบิดຄືນ
ไปกลับบ้าน ไปไหม กลับบ้านเตรียมเครื่องไปซีนต่อไป
ซีอย่างต่อไปเนี่ย
ຊີນຕໍ່ໄປນີ້ມັນຊີນຍາກລະ ຊີນທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຫຼົງປ່າ ລົງໄປຢູ່ຖ້ຳ ແລ້ວກໍມີດັງໄຟປີ້ງປາກັນ ຕັ້ງແຄມ
ເປັນຈັ່ງໃດກະເສຍ
ມ່ວນ ມ່ວນ ໄດ້ຟີລ ແບບວ່າທຳມະຊາດ ທຳມະຊາດ ແບບວ່າເວລາເຮົາຖ່າຍແລ້ວຝົນຕົກມາພ້ອມເລີຍນະ ແບບວ່າຊິວໆ ແບບບ້ານໆເຮົາເລີຍ.
ແລ້ວກະເຮົາໃຊ້ຜູ້ກຳກັບເຮົາເນາະ ຂັບລົດຕອກໆ ແລ້ວດຽວວ່າຟີລສຸດຍອດເລີຍ ບອກໄດ້ຄຳດຽວ.
ແມ່ນ ບອກເລີຍຄຳດຽວເລີຍ ແບບບັນຍາກາດດີໆເລີຍ ແລ້ວຝົນມັນຈະບໍ່ແຮງນະ ບໍ່ແຮງແລ້ວບໍ່ຄ່ອຍພໍດີຝົນ.
ຜູ້ກຳກັບເຮັດໜ້າບໍ່ພໍໃຈ.
ຢ່າຟ້າວ ເອົາແມ່ນຜູ້ເຂົ້າໄປເລີຍ ຈອດທີ່ເປັນ ມາຈອດດີໆ ໄປ ໄປ ໄປ
ແຕ່ວ່າລົດຕູ້ມາບໍ່ຮອດ.
ເອົາລົດຕູ້ຄືຍ້າຍບໍ່ກີ້ນະ.
กูจะกลัวอะไร
ເອີ ກໍຖອຍໃກ້ໆນີ້ ໄປຖອຍໄກ.
มึงจะเอาอะไร มึงก็เอาแค่นี้ มึงบอกกูรอตรงนั้น เพื่ออะไรของมึง
ເອົາໄປ ຍັບ.
ເອົາມາເກັ່ງ ສະຕາດລົດຊິ.
ສະຕາດລົດຊິ. ອັນນີ້ໂຊເຟີ ໂຊເຟີໂດຍສະເພາະນີ້.
ໂອ້ຍ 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 ຢານ.
ເອົາພວກມາກິນ อันตีซะนะ
ห้องเลยว่ะ
บ่ฮ้องก็ได้ อ่ะบ่ได้ลิง
อะไรวะ
อะไรวะ อะไรวะไอ้บอสโซเฟอร์บอสหัน
อ้าวเก่งบ่หอบ
กระจกแบบเปี้ยปุ๊บเราจะลงเลยอะนะ
ไปดึงไว้ดึงไว้ดึงรถไว้ ไหน นะ
3 2 1
อ่ะมีแล้วเลย นะ
เป็นจังไงอันนี้ชิ้นยัง
กินปิ้งปลา
พอปะ
ภูมิเปียภูมิกำมาจับไฟ
เตรียม
เออเป็นทุกอย่างเลย
เดี๋ยวเด้อ
แสดงไง
3 2 1 action
นี่ก็เรียบร้อยไปเรียบร้อยเนาะนี่
ไป
เบิ่งเพิ่นกิน อันนี้มันไอ้ตุ๊กกินเนาะซะว่ากินปลานี่บ่ได้อย่ามีก้าง ว่าเช้ากิน แสดงได้เนียนมาก ดู
แซบใดป่าสดๆแซบใด
กาง บ่มีกาง
บ่มีแต่ไข่มันนี่นะบ่มีเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่
เออ จะบอกเบิ่งมีแท้บ่ล่ะ
ส่วนออกมาให้เบิ่ง เด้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 เห็นบ่
ใช้กางมันมีบ่
มึงนี้ เอ๊ะกลางน้อยๆนะ
กางมึงไหมกางมีบ่
สุกอยู่อ่ะ
โห
โห
เดี๋ยวคนที่กี่สนใจก่อนมื้อนี้มื้อที่หยังของการอยู่ซำเหนือ
โอ้บ่ได้นับเลย
บ่นับเลยมา
บ่จื้อแล้ว
บ่จื้อแล้ว
มื้อที่ 6ที่7แล้วบ่ เนาะอาทิตย์ปลายที่
อาทิตย์ปลายโอเค
8แล้ว
สั้นมีอย่างนี้บ่ยอมปิดคลิปอีกมื้อนี้
มื้อนี้เฮาก็ จะกินข้าวกันหน่อยนึงเนาะซุ่มมาเบิ่งก่อนมาเบิ่งก่อน
เบิ่งกันอีก
มาเบิ่งเขาเมาแล้วบ่
เขาเอาเมียงมีเมานะวันนี้
เอา
นี่คือ
โอ้มันมืดแล้วนะ
ไฟมากูรู้เลยว่าไม่สุก
โซเฟอร์โซเฟอร์ค่อย
บ่น่า
วางเลย
กำลังแห่นอยู่
เปิดไฟเลยเนี่ยเปิดไฟแล้วแบบรู้สึกแบบมันเป็นจังไดบุ
เออ เออ นั่นแหละอ่ะปิดคลิปเลย
เอา คลิปนี้ก็จบเท่านี้เนาะมื้ออื่นพาเบิ่ง สภาพแต่ละคนคือเก่า มื้อนี้ก็หนักเขาแห้ง
อ่ะ โอเค
เติมกับนักแสดงเขาก็แสดงอยู่แต่ก็ หน่อยซ่าก็เขา
โอเคบายสันเจอกันมื้ออื่นซีนอย่างมื้อกันเนาะ
ก็บ่หมด
อยากท่อมตัวเนาะ
มื้ออื่นมี ໄປສວນຊາແລ້ວກໍບາງເທື່ອກໍຈະມາແຖວນີ້ອີກ ຍັງຊາເຂົາເຈົ້າຍັງຕອນກາງເວັນ.
ໂອເຄ ໄປ
ຊິຜ່ານເທົ່ານີ້ແຫຼະ.
ກິນກິນກິນ.
ໂອ້ ນີ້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  ປິດຄລິບນີ້.
ເກືອບຕາຍ
ข้างคอ
ออกกวะ
ໂອ້ໂຫ.
หายพยายามดี.